สวัสดีครับ ผมโน้ต Vitamin Brain นะครับ วันนี้นะมาอยู่กับธรรมชาตินะครับ แล้วก็วันนี้มาทำหน้าที่ Pitch Coach นะครับ คือให้คำแนะนำแล้วก็ให้เทคนิคในการ Pitch นั่นเองนะครับ วันนี้เนื่องจากเวลามันสั้น ผมก็เลยจะใช้ concept หลักของพิทบูแล้วก็เป็น concept การ pitch แบบธรรมชาตินั่นเองนะ ธรรมชาติคืออะไรครับ คนเราโดยทั่วไปเนี่ยมักจะมีความอยากรู้อยากเห็นนะนะ เพราะฉะนั้นด้วยเทคนิคการ pitch เนี่ยที่เราต้องพูดเล่าเรื่องสั้นๆ ในระยะเวลาที่จำกัดเนี่ยนะ เราก็ต้องรีบนะครับกระตุกให้เขาอยากอยู่กับเรา อยากให้เขาฟังเรานะ เพราะฉะนั้นเทคนิคอันแรกเลยนะครับก็คือ start with why นะครับทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นประเด็นนะทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญนะหรืออีกอันหนึงก็คือว่าทำไมคนฟังถึงต้องฟังเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย start with why เนี่ยจะเป็นเทคนิคที่ทรงพลังนะ ซึ่งวันนี้ผมใช้เทคนิคนี้ในการที่จะโค้ชเหล่าบรรดานัก pitch ทั้งหลายนะครับ คราวนี้หลังจากเราได้ start with why แล้ว แล้วต่อไปทำยังไงล่ะนะวันนี้ก็จะให้โครงเอาไว้นะครับ ง่ายๆนะครับ คือ start with why why เสร็จทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นประเด็น หรือทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญนะแล้วก็ต่อไปก็คือตามด้วย what นะครับ แล้วอะไรล่ะ จะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็น how และไอ้สิ่งที่เราคิดมานั้นเนี่ยมันมีกลไกยังไงอ่านะครับเพราะนั้นก็จะเรียงในรูปแบบที่เป็น why what how ตามกลไกธรรมชาตินะครับ แน่นอนครับ บางครั้งอาจจะใช้เทคนิคอื่นปะปนก็ได้นะ หรืออาจจะไม่ต้องเรียงตามนี้ก็ได้นะครับ แต่วันนี้ถ้าเรานึกถึงนะครับเทคนิคของการเป็นธรรมชาติเหมือนที่ผมอยู่ในธรรมชาติเนี่ยนะ ก็อย่าลืมว่าคนส่วนใหญ่ก็อยากจะเป็นไง อยากรู้อยากเห็น เพราะฉะนั้นดึงเขาก่อนกระตุกเขาด้วย start with why เขาก็อยากจะฟังและก็อยู่กับเราตลอดการเล่าเรื่องของเรานั้นนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ ประการหนึ่งนะครับ และเดี๋ยวในคราวหน้าจะมีเทคนิคอะไรมาเล่าให้ฟังอีก เดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ